สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป สอง ทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้พบกับวิชาสังคมศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนคะ โควิดยังไม่หมดไปนะคะ ออกบ้านทุกครั้ง อย่าลืมใส่แมส เฟสชิลด์ พกเจลแอลกอฮอล์ เราไม่ไปที่ชุมชนแออัด เช่นตลาดหรือห้างสรรพสินค้า ก่อนเข้าบ้านทุกครั้งนักเรียนต้องล้างหน้าล้างมือด้วยน้ำสะอาด ด้วยความห่วงใยจากคุณครูนะคะ โควิดยังไม่หมดไป แต่สิ้นเดือนกันยายนนี้ฤดูฝนจะหมดไป เดือนถัดไปอากาศจะหนาวเย็น รู้ตัวก่อนเตรียมตัวก่อนนำเสื้อกันหนาวผ้าห่มผ้านวมมาซักตากแดดให้เรียบร้อย พร้อมที่จะใช้ในเดือนตุลาคม นักเรียนทราบไหมคะ เดือนตุลาคมเป็นช่วงของฤดูกาลใด ใช่แล้วค่ะ เดือนตุลาคมจะเป็นการเริ่มต้นของฤดูหนาว วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของฤดูกาลกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงความหมายของฤดูกาล ฤดูกาลเกิดจากโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ เป็นระยะเวลา สามร้อยหกสิบห้า วันหรือ หนึ่ง ปี ตำแหน่งของผิวโลกจะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากัน จึงทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆ ประเทศไทยของเรามีสามฤดูกาล หนึ่ง ฤดูร้อน สอง ฤดูหนาว สาม ฤดูฝน แต่ละช่วงฤดูกาลจะมีระยะเวลา สี่ เดือน ยกเว้นภาคใต้ของเรามีสองฤดูคือ ฤดูฝนกับฤดูร้อน ช่วงฤดูหนาวของทางภาคใต้ฝนจะตกตลอดเวลาฤดูหนาวจึงหายไป ภาคใต้ก็เลยมีฤดูฝนแปดเดือน ฤดูร้อนสี่เดือน เขาจึงให้ฉายานามภาคใต้ว่า ฝนแปดแดดสี่นะคะ เรามาเริ่มต้นของเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ เดือนตุลาคมจะเป็นการเริ่มต้นของฤดูหนาว ตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกา ธันวา มกราคม อากาศจะหนาวเย็นมาก บริเวณที่มีอากาศหนาวเย็น เช่นบนภูเขานะคะ ก็จะมีเมฆหมอกเยอะ ชาวเขาส่วนใหญ่จะก่อไฟสุมไฟเพื่อให้คลายความหนาวเย็นนะคะ การแต่งกายในช่วงฤดูหนาว นักเรียนก็ใส่เสื้อกันหนาวที่มีผ้านุ่มๆหนาๆ เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เวลานอนตอนกลางคืนก็ห่มผ้าให้หนาๆนะคะ ร่างกายจะได้อบอุ่น การรับประทานในช่วงฤดูหนาว ทานอาหารที่มีความร้อน เช่น ข้าวต้ม โจ๊ก ก๋วยเตี๋ยว ข้าวมันไก่ เพื่อให้ร่างกายนั้นอบอุ่น การท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาว ชาวไทยส่วนใหญ่ชอบไปเที่ยวบนภูเขา ไปดูความสวยงามของธรรมชาติ เช่น ไปดูแสงพระอาทิตย์ขึ้นในเวลาเช้า ไปดูหมอกตอนเช้า ไปดูแม่คะนิ้งเกาะตามกิ่งไม้นะคะ ช่วงฤดูหนาว ชาวนาที่ปลูกข้าวไว้ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิต มาขายชาวบ้าน ในฤดูหนาว คนไทยส่วนใหญ่ชอบไปเที่ยวทางภาคเหนือ เช่น จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน เพราะจะมีอากาศหนาวเย็น ต่อไป ฤดูหนาวหมดไป ก็จะเริ่มต้นของฤดูร้อน ฤดูร้อนก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภาคมนะคะ ช่วงนี้นักเรียนอากาศจะร้อนอบอ้าว บางท้องที่เกือบมีพายุลมฝนฟ้าคะนอง เขาเรียกว่าพายุฤดูร้อนนะคะ อากาศแห้งแล้ง สิ่งที่นักเรียนควรจะหลบก็คือไปอยู่ต้นไม้ใหญ่ในช่วงเวลากลางวัน เพราะช่วงเวลากลางวันใต้ต้นไม้จะคายออกซิเจน เราจะรู้สึกว่าเย็นสบาย ต่อไปการกินอาหารในช่วงฤดูร้อน ส่วนใหญ่ก็จะกินพืชผักตามธรรมชาติ เช่น น้ำพริกผักต้ม ต้มยำ เพื่อมี น้ำซดให้มันคล่องคอนะคะ ผลไม้ส่วนใหญ่ก็จะทานแตงโมหรือน้ำแข็งใสเพื่อคลายความร้อน การแต่งกายในช่วงฤดูร้อน ควรจะใส่เสื้อผ้าบางๆ เช่นผ้าฝ้าย เพราะเมืองไทยเป็นเมืองร้อน ออกบ้านทุกครั้งเตรียมหมวก เตรียมร่มเพื่อกันแสงแดด ถ้านักเรียนตากแดดนานๆ เดี๋ยวนักเรียนจะไม่สบาย ในช่วงฤดูร้อนจะมีเทศกาลเล่นสาดน้ำกันในวันสงอะไรคะ ในวันสงกรานต์ ฤดูร้อนส่วนใหญ่คนไทยจะนิยมไปเที่ยวทะเล เพราะทะเลจะมีอากาศถ่ายเทลมพัดเย็นสบาย คนไทยส่วนใหญ่ก็จะไป เล่นน้ำทะเลเพื่อพักผ่อนคลายความร้อนนะคะ ต่อไปถัดจากฤดูร้อนก็จะเป็นฤดูฝนอีกแล้วนะคะ ฤดูฝนก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาสิงหา กันยา ช่วงนี้อากาศสดชื่นเย็นสบาย ตื่นขึ้นมาเห็นใบไม้เขียวขจี พืชต้นไม้เจริญเติบโตงอกงาม ชาวนาเริ่มต้น เพาะปลูกและไถนาไปหว่านข้าวนะคะ น้ำในแม่น้ำลำคลองจะเต็มตลิ่งทั้งสองฟาก ปลาเริ่มออกวางไข่นะคะ ชาวบ้านก็จะรู้สึกว่าช่วงนี้อากาศสดชื่น การรับประทานอาหารในช่วงฤดูฝนก็จะทาน เกี่ยวกับพืชพันธุ์ธรรมชาติที่หาได้ในท้องถิ่นเช่น กินต้มยำปลา กินผักบุ้งผักกระเฉดหรือผักสวนครัวที่เขาปลูกไว้นะคะ ส่วนใหญ่ในช่วงฤดูฝน คนจะไปเที่ยวภูเขาเพื่อไปเล่นน้ำตกให้คลายร้อนนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าฤดูกาลของประเทศไทยนี้มีสถานที่ให้เราท่องเที่ยวมากมายเลย ต่อไปเราจะมาพูดถึง ฤดูกาลเกี่ยวกับการเพาะปลูกกันอีกครั้งหนึ่ง เมืองไทยมีฤดูกาลอยู่สามฤดูกาลคือ ฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน ยกเว้นภาคใต้ของไทยมีสองฤดูกาลคือมีฤดูร้อนกับฤดูฝน ต่อไปภาคเหนือ มีภูเขามาก คนไทยส่วนใหญ่ชอบเที่ยวภาคเหนือในช่วงฤดูหนาว ฤดูร้อน คนไทยส่วนใหญ่ชอบเที่ยวทะเลเพื่อคลายร้อน ฤดูฝน คนชอบเที่ยวภูเขาไปเล่นน้ำตกนะคะ นักเรียนคะ เรามารู้จักผักและผลไม้ของไทยตามฤดูกาลนะคะ นักเรียนเมืองไทยเป็นเมืองที่มีผลไม้ให้เราได้ทานตลอดทั้งปีเลยนะคะ ถ้านักเรียนทานผลไม้ตามฤดูกาล นักเรียนก็จะได้รสชาติที่อร่อย ราคาถูกหาซื้อได้ง่าย ปลอดภัยจากสารเคมีนะคะ เรามาดูกันว่าผักผลไม้แต่ละเดือนมีอะไรให้นักเรียนเลือกรับประทานได้บ้าง เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์นะ ผักก็เช่นผักกระหล่ำปี แตงกวา แครอท ผลไม้ก็ได้แก่ทุเรียน มะม่วง แตงโม ลิ้นจี่ ขนุน ต่อไปเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน ผักก็ได้แก่ผักคะน้า ถั่วฝักยาว เห็ดฟาง ผลไม้ก็ได้แก่ทุเรียน มะม่วง แตงโม ลิ้นจี่ ขนุน ต่อไปเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน ผักที่มีให้เลือกรับประทานก็เช่นผักคะน้า ผักบุ้ง แตงกวา ชะอม ผลไม้ก็ได้แก่เงาะ ทุเรียน มังคุด ละมุด มะละกอ เดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหายน ผักก็ได้แก่ผักบุ้ง ผักกาด สะตอนะคะ ผลไม้ก็ได้แก่ฝรั่ง ส้มโอ น้อยหน่า ลำไย ส้มเขียวหวาน ต่อไปเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม ผักก็ได้แก่บวบ ผักคะน้า กวางตุ้ง มะระ แตงกวา ผลไม้ก็ได้แก่กล้วยหอม ฝรั่ง มะยม ส้มโอ รองกอง ต่อไปเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม ผักในช่วงฤดูกาลนี้ก็ได้แก่ผักกาดขาว กะหล่ำปี ถั่วลันเตา ถั่วฝักยาว ผลไม้ก็ได้ได้แก่องุ่น มะละกอ แตงโม ชมพู่ ฝรั่ง ลิ้นจี่นะคะ เราจะเห็นได้ว่าเมืองไทยมีผักผลไม้ให้เราได้ทานทุกฤดูกาลเลยนะคะ นักเรียนคุณครูมีบทเพลงให้นักเรียนได้ฟังหนึ่งบทเพลงนะคะ ส้มโอมังคุด ละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟขนุนน้อยหนา มะละกอแตงโมพุทราอีกล้วยน้ำว้าชมพู่ลังสาด เงาะมีรสหวานดีทุเรียนลิ้นจี่มะม่วงมะปรางผลไม้เมืองไทยทุกอย่างชนิดต่างๆกินอร่อยดี นักเรียนทายสิคะบทเพลงนี้มีผลไม้กี่ชนิด อ่ะคุณครูร้องให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส้มโอมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟขนุนน้อยหนา มะละกอแตงโมพุทราอีกล้วยน้ำว้าชมพู่รังสาด เงาะมีรสหวานดีทุเรียนลิ้นจี่มะม่วงมะปราง ผลไม้เมืองไทยทุกอย่างชนิดต่างๆกินอร่อยดี นักเรียนคะ ผลไม้ในเพลงนี้นักเรียนนับได้กี่อย่างคะ ใครคิดได้แล้วเอ่ย ผลไม้ในบทเพลงนี้มีทั้งหมด สิบ เก้าอย่างนะคะใครตอบถูกต้องบ้างเอ่ยเก่งมากเลยค่ะ นักเรียนนะคะ เวลานักเรียนจะเลือกซื้อผลไม้หรือผักรับประทานทุกครั้ง นักเรียนต้องเลือกตามฤดูกาลนะคะหรือก่อนจะรับประทานผักหรือผลไม้นักเรียนต้องมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะป้องกันเชื้อโรคหรือแมลงนะคะปลอดภัยไว้ก่อนเพื่อสุขภาพของเรานะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของฤดูกาลกับการดำเนินชีวิตไปแล้วนั้น ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถทบทวนใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้านักเรียนเข้าใจดีแล้วอย่าลืมนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกต้อง คุณครูมีใบกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำอย่าลืมทำตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนด โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ